ครับพลอยแดงนะครับเม็ดเล็กๆเรารับเป็นออเดอร์นะครับ ท่านสามารถสั่งได้ที่ร้านเจนาเชยนะครับ สั่งเป็นพันๆเม็ด เป็นหลายร้อยเม็ดเป็นพันเม็ดก็สั่งได้นะครับเป็นออเดอร์ตามไซส์ตามมิลนะครับ เราก็จัดให้นะครับเราเป็นโรงงานผลิตพลอย นะครับมาช้านาน สนใจก็โทรคุย รับออเดอร์ได้นะครับ สอบถามราคาแต่ละไซส์ ตามออเดอร์ได้นะครับ พลอยแดงเล็กๆอย่างนี้สีแดงสวยนะครับ ทำจิทำก้นเพชรไปฝังประดับ เป็นตัวเรือน ประดับ เครื่องต่างๆเครื่องประดับต่างๆก็สวยงามมากนะครับ พลอยแดง แดงที่แดงสด แดงใส ไม่ใช่แดงเผาใหม่นะครับขอรับประกัน ขอยืนยันนะนั่งยันยืนยันไม่ใช่พลอยเผาใหม่นะครับตัวนี้ยังไม่ได้เผาครับ พลอยกองนี้ยังไม่ได้เผาเลยถ้าเผาก็เป็นเผาแบบ ผ่านไฟเฉยๆไม่ได้ใส่สารเคมีครับถ้าเผานะครับเพื่อให้มันใสแค่นั้นเอง เพราะมันมีความใสอยู่แล้วพลอยนะครับ